สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ปี 2023 วันนี้ก็วางแผนกันเมื่อคืน ว่าจะไปทริปที่2ไปไหนดีก็ เดี๋ยวต้องมาหาของเสริมหน่อยเพราะว่า EP แรก EP 2เนี่ยคือของเราไม่ครบนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูที่Decathlon ตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสนวมินทร์นะครับ จะอยู่ข้างๆกับโรงพยาบาลพญาไทนะ ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันแต่ได้ข่าวว่าเป็น Decathlon ใหญ่นะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยครับ อันนี้คุณปาร์คฟอลลิงครับผม สวัสดีครับ
เออคนนี้ยังไม่เคยไปนะ
วันนี้ยังไม่เคยไปแต่เราจะลากเขาไป
แต่ว่ามาเลือกของกัน
นะครับ
เพราะว่าไม่มีอะไรติดตัวเลย ใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ได้เสพนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีของอะไรที่เราจะซื้อกลับไปบ้าง
โอเคป่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
โอเค
ก็ ตอนนี้ การท่องเที่ยวไทยก็กลับมาบูมกันอีกรอบนะครับ ก็ช่วงนี้หน้าหนาวด้วย ก็กำลังคิดไปกางเต็นท์ไปตามอุทยานต่างๆนะครับ แต่ว่าพวกเราจะไปหลังจาก ปีใหม่ไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวคนเยอะเราไปแบบคนน้อยๆหน่อย นะครับ ยังไงก็ไปเที่ยวก็ระวังตัวด้วยนะครับ <laughs> ว่าตอนนี้ไอเชื้อโควิดมันยังไม่หมดไป กำลัง ดูของนะครับ ก็จะมีลดราคาบ้างนะ อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นโซนพวกถุงนอนที่นอน อันนี้แผ่นรองนอน เป็นโฟมนะเนี่ย ประมาณเท่าไหร่เนี่ย150 บาท อ๋อ อันนี้อันใหญ่อันเล็ก150 บาท อันนี้ก็650อันนี้ ที่นอนอัตโนมัติ เป็นยังไงไม่เคยใช้ด้วย700ก็น่าสนอยู่ นี่ไง ไอ้ที่บังลมเนี่ย มีขายไหม จะซื้อที่บังลมเนี่ย ที่บังลมแบบเนี้ย
แต่ก่อนเราใช้อะไรบังนะ
<laughs> ใช่จะฟอย
ใช้ฟอยล์บัง
ที่ฟอยทำอาหารครับ
น่าสนใจนะ
น่าสนใจอยู่
อันนี้มัน1,400รวมไปเลยนะเอ้ย1,800นะ
1,800น่าจะรวมไปเลยนะ มันมีอะไรไปบ้าง แก้วนี้ก็น่าสนใจ
อ๋อ อันนี้เป็นเซตเลยใช่ไหม
เป็นเซตเลย
เอ
มีไหม
อ
ไม่มีนะ หรือว่าเราต้องไปหาดู
เนี่ยคราวที่แล้วนะถ้าตัดคลิปไปดูนะเราจะใช้ฟอยล์บังเลยนะ
ใช่ใช้ฟอยล์บัง <laughs> ตอนนั้นเราไปแบบไม่ครบ
นี่น่าสนใจครับผม อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นกล้องส่องทางไกลนะครับ
เอาไว้ส่องอะไรส่องสัตว์นะ
เอา ไว้ส่องแบบว่าส่องนกนะครับส่องสัตว์ได้เนี่ย
ความเป็นจริงอะความเป็นจริง
ความเป็นจริงมองไม่เห็นเลยครับ
ไม่ได้ใช้ด้วย
<laughs> ไม่ได้ใช้เลย
ทำไมไม่ได้เข้าลึกขนาดนั้น
มันไม่มีนะอันเนี้ย อันนี้เรามาเจอ cooler ครับ24 ลิตร ที่นี่ขายค่อนข้างราคา
โหดอยู่นะ
โหดอยู่นะครับเพราะถ้าเทียบกับที่เราไปซื้อแมคโครก็อันนั้น 1,800 1,800แล้วเราตั้ง70 กว่าลิตรนะครับ
เหรอ
แล้วก็อันนี้มันน่าจะใส่น้ำแข็งอย่างเดียวนะแต่เขาน่าจะมียี่ห้ออยู่
ใช่ไหมดูผิวมันสากๆอยู่นะ
ดูแข็งแรงดี
เออ
แต่ก็ราคาก็แรงตาม แล้วก็มีกระเป๋าน่าจะเอาไว้ใส่แบบเดียวกันนะครับก็ให้มันเก็บความเย็นได้เยอะขึ้น
เก็บความเย็น
อันนี้ใส่25 ลิตร เหมือนกัน
1,500
1,500เลยอันนี้อย่างเดียว
กระเป๋าอย่างเดียวนะ
กระเป๋าอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็ 1,800
ได้อยู่ได้อยู่นะเผื่อเป็นทางเลือกนะ
15 ลิตร ก็ ถือว่าเป็นทางเลือกนะครับใครมีงบสูงก็
แต่ว่าเรามี
ใช้ตามคุณภาพไป ก็อันนี้เจอ น่าจะเป็นไอเทมที่เราน่าจะอยากได้เหมือนกันนะครับลงทุนเป็นรองเท้า หุ้มส้นเดินป่า
เพราะถ้าตัด
เพราะ
ไปคลิปที่แล้วนะ
คลิปที่แล้วเราไม่พร้อมครั้บ
โอ
เอวลั่นเลยครับลื่นตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
แต่นี่มันก็จะเป็นของแบบแบรนด์เขานะ
อันนี้เป็นแบรนด์เขาแต่ว่า
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ราคาก็ ไม่แรงเท่าไหร่นะเริ่มต้น500 500 900
นะรัดส้นอย่างดีเลยนะมันต้องเป็นแนวนี้นะระบายอากาศนะ
รับต้น ใช่ครับเดินป่าระบายอากาศแห้งไว
ลุยน้ำ
ลุยน้ำแห้งไว ยังไงก็เดี๋ยวเราต้องหาไอเทมติดมือกับไป 2-3 ชิ้น
คราวที่แล้วรองเท้าแตะโอ้โหลื่น
โอ้คราวที่แล้วรองเท้าแตะครับพลาดลื่นกันไม่พร้อม
เออเออเออโอเค
คลิปนี้เราก็ต้องพร้อมกว่าเดิม มันกันน้ำเนี่ย ทั้งหมด 5,200 น่าจะดีอ่ะ
ไหนดูพื้นดิ นี่น่าเดินภูเขาวะ
อันนี้น่าจะเหยียบตะปูไม่ทะลุนะ น่าจะแข็งแรงดีหัวเหล็กด้วย
อันนี้คืออะไรครับผม
อันนี้เป็นเกาะครับเกาะเซฟหลังนะ สำหรับขี่ม้า
ขี่ม้า อ๋อเรากล่าวเผื่อว่าเราไปเจอม้าในป่า
ใช่เราก็จับเป็นม้ายูนิคอร์นด้วย <laughs> มี 1,200 อันนี้ของเด็กด้วย
ผมเลย
อันนี้
แนะนำนะนี่แนะนำ
เราอยู่ โซนเสื้อนะครับเสื้อลายพรางนะครับ อันเนี้ยมันเหมาะสำหรับการเดินป่าเดินเขานะครับเพราะว่า
ชื้นนะ
ผ้ามันแห้งไวนะครับมันชื้นแล้วมันแห้งไว
อืม
ระบายอากาศได้ดีเลยแล้วก็รอบที่แล้วที่เราไปก็โอ้โหเหนียวเลยเหนียวจักแร้เหนียวเต็มไปหมดแล้วใส่เสื้อยืดธรรมดาไปมันหนาด้วย
มันยืดยืดอะ นี่ก็ราคา280
ราคา280ผมว่าโอเคอยู่นะคุ้มอยู่ โดนน้ำมันก็แห้งไว
จักรแลเปียกเนี่ยได้อยู่
แล้วมันมีที่ระบายจักแร้
ก็หรอ โอเค
มันดีตรงนี้ครับ
detail ดีนะ
ใช่ครับ detail มันโอเคเลยมีซิป
มีซิปด้วยซิปแข็งแรงนะ
ได้นะ
ตัวนี้เท่าไหร่550
ตัวนี้550ครับโอ้ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่
ซีซั่นนี้โหได้อยู่นะ
อันนี้อะไรเขาเรียกอะไร แทมโพลีนนะ
หัว <laughs> ใช่ป่ะ
ใช่ปะ
ต้องตัดทิ้งไหมเนี่ย
นี่อะไร นี่ไงแทมโพลีน
อ๋อโอเคอันนี้ไม่ตัดทิ้งนะ
ไม่ถาม6,000 6,000จะโดดเด็กโดด
อันนี้เรามาในโซนของออกกำลังกายนะแต่จะเจออะไรนะ ที่คาดเอวนะ
ตอนนี้เราเจอกระเป๋าใส่ กระปุกน้ำขวดน้ำครับก็คาดเอวได้
ถ้าดู EP 1นะมือเราต้องตะกายเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราจะมาถือมันก็ไม่ใช่ครับ
แต่ลองคาดได้ลองดิมันเป็นอะไรซิปตุ๊กแก
เป็นติดตุ๊กแกนะ
นะเฮ้ยได้อยู่นะ แต่400นะ
คือมันรวมแก้วขวดน้ำมาด้วยก็
ลงแก้วเลยวะอ๋อ ยืดไหม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะ เพราะถ้ากระปุกน้ำต่างหากก็180อะ
อ๋อมี แล้วถ้าดู EP ที่แล้วนะเราไปเจอทางที่มันแบบ ต้องใช้มือดึงเชือกอ่ะ
ใช่ครับอันนี้ล็อกด้วยกันน้ำ กดหลุดได้ไม่มี
มันดีว่ะ
เราจะดึงกัน
แล้วมันไม่เด่นเลยนะไม่เกะกะด้วย
ออกอย่างนี้เลย ใช่แล้วเบาเบามากนะครับอันนี้เบาเลย
ดูแบบดูดีหน่อยดูดีหน่อยได้อยู่ผมอยู่
เบา คุ้มอยู่อันนี้น่าสน
นี่เรามาเจอเสื้อนะ มีครั้งที่แล้วตอนเมื่อกี้คือไอตัวดูดเท่าไหร่นะ
แต่ตัวดูดมัน
500 550ใช่ไหมอันนี้เป็นกระเป๋าเลย1,000
500 550
เดียว
พันเดียว
นะ
คือเป็นน้ำข้างในเลย
มีหลอดข้างในเลยเห็นปะ เอาวะ
ตัวนี้คือนักกีฬาวิ่งไงนะวิ่งเทรล
แต่ว่าในช็
10 ลิตร
อตทริปเขาเทวดาเนี่ยมันก็เราก็มีการเตรียมตัวนะใช่ปะ
เตรียมตัวแต่ว่าเรา
ก่อนเราขึ้นเนี่ย
ใช่
บางครั้งเราก็ใช้เซตนี้ก็ได้นะ
ใช่ ไปวอร์มอันนี้ก็เข็มทิศ มีไว้ก็กันหลงป่าได้ดี
ต้องมี
ต้องมี
เน็ตหมดอะไรหมดโทรศัพท์แบตหมดอีก
เน็ตหมด อันนี้ผมว่าอันเนี้ย work สุด180 บาทตัวเนี้ย
นกหวีดด้วยเหรอ
ใช่ครับนกหวีดเนี่ยเวลาเราหลงป่าเนี่ย เราสามารถป่า
เรียกม้ามาได้
เรียก <laughs> เจ้าหน้าที่ได้นะครับวันที่แบบเราหลงป่าเขาไม่ได้ยินเราก็เป่านกหวีดเขาจะได้ยินเรานะ แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะมีที่วัดอุณหภูมิด้วย
นี่ไม่ใช่โซน แคมปิ้งนะนี่โซนออกกำลังกายนะเราเดินมาดูเล่นๆนะ
โซนออกกำลังกาย
ก็ มีพนักงานอธิบายหมดเลยนะ
ใช่ อันนี้
เฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะ
จักรยาน
อย่าบอกว่าเราต้องเอาไปแคมปิ้งนะ
น่าจะไม่ไหว อันนี้จักรยานนี่เลย ที่แบบเขา เล่นท่ากันเนี่ย
เอาเหรอ
ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร
อ๋อ
BMX BMX จักรยาน BMX
จำเป็นไหมในเขา
ผมว่าไม่จำเป็นนะ
เอ้แต่ถ้ารถเราแบกไม่ได้ก็แปะเลยนะ
แต่ผมว่าถ้าเกิดเราจะไปไอ้นี่จริงๆอ่ะมันต้องเป็นจักรยานพับอย่างเงี้ยแหละที่มันมีเกียร์
เออ
แล้วก็แบบไปปั่นออกกำลังกายได้ อันนี้อะไรเนี่ย ผมไปกดแล้วพังไปเนี่ย
7,600
อันนี้ เป็นกางเกงนะครับกางเกงปั่น
อันนี้นอกเรื่องนะฮะ
จักรยาน อันนี้ถ้าเหมาะสำหรับคนอ้วนที่แบบว่าจะออกกำลังกายครับผมแนะนำนะปั่นจักรยานแต่เราก็ซื้อตัวเนี้ย save ขวางขาแล้วหน่อย
save ลูกชาย
ใช่เพราะว่า ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยมันจะ เจ็บนะครับ เราก็ซื้อใส่ไว้หน่อย
เข้าวินอ๋อแล้วมันจะป่องไหมนะ
ใช่อันนี้มันก็จะเป็นทรง
ใส่เดินปกตินี่จะดูออกไหม
บวมๆหน่อย ก็ดูออกนะครับมันก็ยังได้อยู่นะ
อ๋อ
ผมว่ามันโอเคดี
มีตัวนี้ด้วยนะ500
ตัวนี้500น่าจะคนละยี่ห้อกัน ยี่ห้ออะไรไทยบ้าน คนไทยป่ะเนี่ย <laughs> เอวก็จะหนาหน่อยนะครับ
เฝ้าตุงเลย
เบาตุงใช่ครับใส่มันจะได้
ข้างในเป็นไงข้างในเป็นสีอะไร
safe ข้างในก็เป็น
ฟองน้ำเหรอ
ฟองน้ำสีดำเทา
แล้วเนี่ยแล้วเราใส่เนี่ยไอ้ตรงนี้มันไม่ติดตูดเราเหรอ
ก็นิดนิดนิดหน่อยๆใช่แต่ว่าถ้าเกิดเราจะรำคาญก็ตัดออกไปเลยครับ
เนี่ย เนี่ยนะ อุ้ยเสียดายเหมือนแบบรองเท้าแบรนด์เนมมาเราจะไม่ตัดฉลาก
ใช่ อันนี้น่าจะแบรนด์คนไทยครับไทยบ้านหยอกหยอกหยอก
อ่ะ โชว์หน่อยมีให้เล่นนะ โอ้โหเท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
2,700
อ๋อแป้ง2,700แต่นี่มันเหมาะมันอ๋อมันยืดขึ้นไม่ได้แล้วนี่หมดแล้ว
ของเด็กอะนะ
คือสำหรับเด็ก
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวดูนะครับ เอาแบบไร้ห่วงอะไร้ห่วงอะแบบฟวบไปเลยอะนะโชว์หน่อย โอเคนี่คือเทคที่4นะครับโอเค มาต่อที่ ปีเตอร์เช็ค
โอ้เรามาเจอ
item rare
item rare ครับปีเตอร์เช็คนะใครดูบอลแล้วรู้จักเลยครับเขาจะใส่อันนี้ลงครับเป็นผู้รักษาประตูนะ โอ้โห เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เท่าไหร่พันลึก
พันหนึ่งครับปกป้องศีรษะ เขาเรียกอะไรเนี่ยลักบี้อะหมวกลักบี้แล้วเขาไปเตะบอล
ปีเตอร์เช็ค
โอ้โห
คุณเก่งภาษาอังกฤษไหมครับ
ก็พอได้ครับ
ครับ
เอา
ไม่ถามไม่เฉยครับถามไม่เฉย
yellow yellow ไปไหนอะไม่ตีอะไอ้เหี้ย
อันนี้เรามาเจอ เสื้อลดราคานะครับจาก300เหลือ200
มึงวางตรงกลางนะกลางทางเดินเลยนะ
นี่อันนี้ก็จะมีที่ระบายจักเลยครับ ระบายหลัง
โอเคลองเดินดูดิ
ทีนี้ก็ item เหมาะสำหรับคนไม่ชอบน้ำครับ
กลัวหนาว
กลัวหนาวนะครับก็คือ เป็นมูดอ่ะ ใส่แล้วก็
สบายผมเลยถ้างั้นอ่ะ
เอาไว้ทาจักลงจักแร้แล้วก็ไอ้นี่เลยไม่ต้องล้างออก
โอ้โห
สะอาดครับแล้วก็ถ้าเป็นในป่าก็อันนี้นิดนึงนะ ไล่ยุง mosquito
ข้างนอกมีไหมเนี่ยเหลืออันนี้
นี่ข้างนอกก็มีครับเราก็ซื้อ Soffell เอาอันนี้คืออะไรเต็นท์อาบน้ำ
เฮ้ย
ตัวนี้เลยนะ ฝักบัว อันนี้คือเต็นท์
นี่มีนี่ด้วยเนี่ย ถุง
ถูกนั่นแหละต้องถูกแบบนี้
เดี๋ยวเราจะมาดูเต็นท์ใหญ่กันหน่อยนะราคา15,000นะ
ใช่นี่
ว่ารีวิว
แต่เราหาไอ้นี่ไม่เจอ อันนี้คือ2ห้อง2นอน
เออ
ก็มีห้องนี้ห้องหนึ่ง ก็ห้องอีกห้องหนึ่ง
อ๋อ
นี่เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่เลยมันมีที่แขวนไฟ แต่ว่าดูแล้วน่าจะกางยากนี่อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ชำนาญในกางยาก
เฮ้ยไม่ใช่15,000 250เอง
อันนี้คืออะไรถุงตะข่าย
เอ้า ตะข่ายอะ
ถุงตะข่ายไว้ใส่ของ
ใหญ่นะ
15,000ก็โอเคนะในอนาคตก็
แต่ว่ามันก็เกินเราอยู่นะมันเกินไปอยู่
ใช่
แต่ในอนาคตค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากัน
แต่แบบหลายวันใช่ไหม
ใช่เผื่อหลายวันหรือว่าไปเป็นทีมงานเลย
นี่ดีไหม
ก็ใหญ่ดีนะครับ 6,000
สองอันนี้สองเดี๋ยวกันนะ2,000คือตัวนี้เหรอ
2,000คือตัวนี้ตัวเล็ก
เออก็ได้อยู่นะสูงดีนะ
ตัวเล็ก สูงดี
มันดีตรงสูงอ่ะ
สูงดี อันนี้ตัว6,000กว่าก็โอเคนะผมว่ามันเหมือนไอ้นี่ดิ
6,000ก็คือคุม 2,000ใช่ไหม
6,000 คือตัวนี้อันนี้4,500
อ๋อเหรอ
มีตัวหนึ่ง
ถ้าแต่2,000โอเคนะนอนได้2 ถึง 3คนเลยนะ
ถือว่า6,000 6,500มันเป็นเต็นท์นะเนี่ยเอ้ยมันเป็นไอ้นี่ข้างบนนะเนี่ย
เหมือนที่ขายของ
เหมือนว่าเป็น หลังคาอีกที
เออเออ
ก็อันนี้เต็นท์สำหรับ1 ถึง 2 คนนะครับก็1,100ผมว่า ถ้า ไปกันแค่น้อยๆครับผมว่าอย่างนี้ก็โอเคครับเพราะเราใช้นอนเดียว
เขาบอกอะไรนะคุณภาพดีราคาถูกนะ
คุณภาพดีราคาถูกไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ ครับอันนี้เรามาเจออันนี้ครับเป็น Energy อ่ะเหมือนประมาณว่า กินแล้วมันให้พลังงานค่อนข้างดีอ่ะ อันเนี้ยผมว่าโอเคนะครับแบบว่าเราไม่ต้องพกอะไรไปเยอะครับเราพกพวกนี้ไป
อารมณ์แบบจะหมดแรงอะนะ
ใช่ครับจะหมดแรงอะไรเงี้ยหรือว่าเนี่ยไอ้พวกคนหลงป่าอะไรพวกเนี้ยเขาเอาอันนี้ให้กินก่อนเวลาช่วยเหลือได้
อืม
ให้พลังงานดีเนี่ย120แคลเลยนะ
อืมมีหลายยี่ห้อนะ
หลายยี่ห้อมีหลายกลิ่นเลย นี่ก็อันใหญ่หน่อย80 บาท
เป็นอืม เหมือนน้ำในเซเว่นเลย
ใช่เป็นเครื่องดื่ม แล้วก็ให้พลังงานสูง
เดี๋ยววันใกล้ๆไปนะลองมาสักคนละอันนะ
ค่อยๆไปค่อย กินก่อนตอนเราใกล้จะหมดแรงนะ
เออเออน่าสนใจน่าสนใจ
ได้ น่าสนใจ
ก็เดี๋ยววันใกล้ใกล้จริงเดี๋ยวเราก็ซื้อนะ
ก็ ค่อยซื้อไปนะครับแต่ว่า น่าจะซื้อจาก Shopee นะครับไม่ซื้ออันนี้
ถูกอ่ะ
Shopee น่าจะถูกกว่าอันนี้60 บาท
ถ่ายราคาไว้เทียบ
อันนี้คือข้าวมื้อหนึ่งเลยนะ <laughs> ถือว่าถ้าซื้อ Shopee จะได้ถูกกว่า ก็เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วครับก็วันนี้เรา
เราไปช็อปของแคมป์ที่เราจะไปทริปหน้านะเราได้อะไรมาบ้างวันนี้
ได้ ช็อปของ แคมป์มาแล้วครับ ได้อะไรบ้าง อะไรก็ไม่รู้
อันนี้ส่วนตัวครับ
ของ ตัว ครับแต่ว่า
ก็ อืม
คือของที่เราจะต้องการมันยังไม่เจอยังไม่ถูกใจเดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยวใกล้วันใกล้ใกล้ไปค่อยมาเติมอีกทีนึง
ใช่เดี๋ยวเราไปดู Decathlon ที่อื่นเพราะอันนี้ของค่อนข้างน้อย
อ่า
หรือว่าเขาหมดของใช่ของมันน่าจะหมดแหละเพราะว่าคนไปทริปไปอะไรกันเยอะนะครับ
สำหรับเดินป่านะ
เดี๋ยวเราไปดูที่อื่น
ก็ยังไงก็ติดตามหน่อยนะ
ติดตามกันอีกทีแล้วกันนะครับ
ครับผม
ว่าเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวเราแจ้งอีกทีหนึ่ง
โอเคไป
ครับผม
ติดกล้องแบบยูทูบเบอร์
สวัสดีครับ ของแถม
<laughs> อันนี้ลองนอนหรือเมาหมดสภาพ ดูเสื้อด้วยนะสปอนเซอร์
สปอนเซอร์
โอ้โห
ปีใหม่แฮงค์ครับ
เอ้าเฮียมายังไงวะ
ไปกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วนะ